สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Brain Restoration By Neung อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับน้ำมันเบรกของรถ เชฟโรเลต อาวีโอ วันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก ที่ฝาครับ เดี๋ยว เราเปิดฝาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาฝาให้ดู ที่ฝาจะเขียนไว้ว่า ให้ใช้น้ำมัน DOT4 นะครับ เพราะนั้นเราต้องใช้น้ำมัน DOT4 เท่านั้นนะครับ น้ำมันผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ ของ Brembo นะครับ DOT4 นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา1 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพน้ำมัน สีเหลืองครับ ออกไปทางสีดำแล้วนะครับ มองจากข้างนอกก็เห็นอยู่นะครับว่าสีมันเริ่มดำนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมของกันก่อนนะครับ
A few moments later.
สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ อันนี้ผมก็สั่งมาจากจีน เป็นวาล์ว ทางเดียวนะครับ อันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไร กระบอกเข็มฉีดยานะครับ เดี๋ยวเอาไว้ดูดน้ำมัน นี่ก็ท่อยางตู้ปลา อย่างแรกครับ เราดูดน้ำมันจากในนี้ทิ้งก่อนนะครับ เราก็สอดสายลงไปให้ลึกๆนะครับ จะได้ดูดเศษตะกอนข้างล่างได้ด้วยนะครับ สีครับ ต้องระวังนะครับ อย่าให้กระเด็นโดนสีรถนะครับ ถ้าโดนแล้วต้องรีบเช็ดนะครับ ดูดออกให้หมดเลยนะครับ สีของน้ำมันครับ ก็ค่อนข้างจะดำนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมของใหม่เข้าไปก่อนนะครับ นี่ครับ เราดูดได้หมดแค่นี้ครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่ง เราดูดไม่ได้นะครับ คือเราดูดได้แค่เฉพาะฝั่ง ทางนี้นะครับ ตรงนี้มันไปไม่ได้นะครับ เราจะเห็นว่ามันเหลืออยู่ เอาไม่เป็นไรครับ เติมของใหม่เพิ่มเข้าไปนะครับ ใช้กลวยซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะหกนะครับ โอ้โห ใสมากนะครับ ผมก็จะเติมเลยแม็กขึ้นมาเลยนะครับ สังเกตครับผมก็จะเติมขึ้นมาจนถึงปากข้างบนเลยนะครับ ถึงตรงขอบข้างบนเลยนะครับ จะเลยจุดแม็กนี้ขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เหยียบให้มันดันออกไปนะครับ เรามาที่ล้อนะครับ เราจะเห็นจุก ไล่ลมตรงนี้อยู่นะครับ จุด service นะครับ เราก็เปิดจุกออกมานะครับ สิ่งที่เราใช้นะครับประเจเบอร์10นะครับ ผมก็เสียบเข้าไปก่อน แล้วก็เอา ตัวท่อตัวนี้นะครับ อันนี้ลูกศรชี้ลงนะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ต้องเสียบกับ เดี๋ยวผมคลายนี่ก่อนนะครับ เราคลายออกมาแล้ว เสียบสายยางเข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็รัดแคมครับ โอเค เรารัดเรียบร้อย ต่อไปก็หาขวดครับ มาลอง จะเห็นว่าน้ำมันเริ่มออกมาแล้วนะครับ น้ำมันจะเริ่มออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะไปเหยียบเบรกให้น้ำมันมัน ดันออกมานะครับ จากนั้นเราก็จะทำการขันปิดนะครับ ปิดให้แน่นนะครับ โอเค แล้วเราก็ ปลดสายออกนะครับ ฉีดน้ำยาล้างนะครับ แปรงขัดซะหน่อย โอเค เช็ดให้แห้งนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นสนิม แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ เหมือนเดิม ก็ทำแบบนี้ให้ครบทั้ง4ล้อเลยนะครับ จนกว่าน้ำมันที่จะออกตรงนี้ใสครับ แล้วก็พยายาม เติมข้างบนนี้นะครับ ข้างบนนี้ต้องเติมตลอดนะครับ อย่าให้น้ำมันขาดนะครับ ไม่งั้นอากาศจะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวได้ไล่ใหม่ สำหรับวันนี้คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ